ข้อยี่สิบข้อยี่สิบเนี่ย โดยเฉพาะแบบข้อยี่สิบเนี่ย เราอาจจะมีความรู้สึกว่า มันสนุกตรงไหน ผมไม่เห็นจะสนุกกับครูเลยอะไรเงี้ยนะ คือ มันต้องเขาบอกว่าอะไร คนที่ทำโจทย์แบบนี้แล้วรู้สึกแบบมีความสุขหรือสนุก ไม่ใช่คนบ้านะบอกว่าไม่ใช่คนบ้า แต่คือพอขึ้นม.ปลายเนี่ย มันจะเดินสายพวกวิทย์คณิตเนี่ยนะฮะพวกที่เป็นฟิสิกส์ พวกที่เป็นฟิสิกส์แล้วก็คณิตและหนักๆอะไรพวกเนี้ย มันจะได้ไม่มันจะรู้สึกว่ามันโอเค แต่ถ้าสมมุติว่าแบบเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าโอ้โห อะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะฮะขึ้นม.ปลายนี่หนักกว่านี้อีกนะฮะบอกก่อน ขึ้นม.ปลายนี่สุดๆเลยนะฮะ อ่ะไปฮะ ครู ย้ายหนึ่งมาลบก่อน แล้วครูทำการยกกำลังสองทั้งสองข้าง x กำลังสองลบสอง x บวกหนึ่งเท่ากับสาม แสดงว่า x กำลังสองลบสอง x ลบสองมีค่าเท่ากับศูนย์ ถ้าครูจัดรูปครูจัดแค่นี้พอ x กำลังสองลบสอง x เท่ากับสอง ดูนี่นะฮะ ตัวแรกเนี่ยครูดึง x กำลังสี่ออกเหลือ x กำลังสองลบสอง x บวก ตัวนี้ครูจัดเป็น x กำลังสี่ลบสอง x กำลังสาม ลบสี่ x กำลังสาม บวก x กำลังสองอ่าแบบนี้ก่อนดีกว่า เอาแค่นี้ก่อนครูจับแค่ตัวแรกตัวเดียวก่อน ตัวอื่นเอาไว้เหมือนเดิมก่อนยังไม่ยุ่งอะไรกับมัน ไว้เฉยๆ โอเคไหมเสร็จปุ๊บตัวนี้กับตัวนี้มีค่าเท่ากัน แสดงว่ามันคือ สอง x กำลังสี่ บวก x กำลังสี่ลบ หก x กำลังสามบวก x กำลังสองลบ สิบสี่ x บวกสาม กลายเป็น สาม x กำลังสี่ลบ หก x กำลังสามบวก x กำลังสองลบ สิบสี่ x บวกสิบบวกสาม ดึง สาม x กำลังสองออก เหลือ x กำลังสองลบ สอง x บวก x กำลังสองลบ สิบสี่ x บวกสาม ตัวนี้ <laughs> ตาไปละปลาละอันนี้กลายเป็นสอง สองคูณสามเนี่ยนะเป็นสองนะ หก x กำลังสองบวก x กำลังสองลบ สิบสี่ x บวกสาม กลายเป็น เจ็ด x กำลังสองลบ สิบสี่ x บวกสาม ดึงเจ็ดออกเหลือ x กำลังสองลบ สอง x บวกสาม กลายเป็นเจ็ดคูณสองบวกสาม ตอบ สิบเจ็ด โอ้ยมีคนออกแล้วมีคนหนีแล้วมีคนหนีแล้วไม่ไหวแล้วเว้ย อยู่ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวโจทย์แบบนี้ว่าอยู่ไม่ไหวแล้วหนีก่อน มันก็ต้องแบบนี้นะฮะนี่คือสอบแข่งขัน นะฮะ เข้าม สี่ นะฮะถ้าเกิดแบบเราอยากยิ่งใครที่แบบวางแผนอยากเข้า โลเออใครที่แบบวางแผนอยากเข้าเตรียมอุดม กำเนิดวิทย์มหิดลวิทย์อะไรพวกเนี้ยนะฮะ ล้วนแล้วแต่ต้องหนักกว่านี้นะฮะบอกไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าดูดูอยู่แล้วถ้ากำลังเรียนอยู่แล้วมีความรู้สึกว่า ฉันอยากเข้าให้ได้ ต้องตั้งใจ นะฮะ ตั้งใจ แล้วใครที่แบบอยากจะไปสอบแบบโอลิมปิกอะไรพวกเนี้ยนะฮะ นี่ยิ่งห่างไกลจากโอลิมปิกมากนะบอกก่อนยังห่างไกลมาก ครับ ฉะนั้นในพวกนี้ยังแค่อาศัยการจัดรูปเฉยๆ บางคนอาจจะสงสัยว่าครูครับแล้วถ้าเกิดผมไม่ทำแบบครูได้ไหม ผมจับเนี่ยยัดเข้าไปเลยได้ไหม ได้ฮะ ลองดูก็ได้นั่งอยู่บ้านว่างๆอ่ะนั่งอยู่บ้านว่างๆกระดาษ เอ สี่ มาแผ่นใหญ่ๆแผ่นหนึ่งแล้วนั่งกระจาย กำลังหกกำลังห้ากำลังสี่กำลังสาม คำตอบต้องเท่ากัน ลองดูได้ เรื่องจริงนะฮะเรื่องจริงอยู่ว่างๆอยู่บ้าน คนบอกไม่ว่างนะ